สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ เลือกซื้อเลือกใช้นะครับ สมอบกนะครับ อันนี้เป็นสมอบกอย่างดีเลยครับสแตนเลสนะครับ อันนี้ผมซื้อมาใช้ครบทุกขนาดทุกไซส์นะครับ โดยร้านเนี่ยเขาจะมีหมดสิบไซส์นะครับนี่ครับ นี่ไซส์เล็ก สินค้าเนี่ยเป็นแบบเลสอย่างดีเลยครับ ไม่ขึ้นสนิมแน่นอน นะครับ น้ำหนักเนี่ยก็ ของแท้นะครับ หนักนะครับ เลสแท้ๆทั้งหมดนะครับ นี่ครับ ใหญ่หน่อยนะครับ ก็เอาไว้สำหรับไปตกปลาหรือสปีดโบ๊ทนะครับแล้วก็ถ่วงเรือหรือว่าจะเป็นสมอบกเอาไว้สำหรับกางเต็นท์ก็ได้นะครับ นี่ มีสิบอันเลยนะครับนี่ นี่ทุกไซส์ทุกขนาดเลยนะครับ ก็ร้านนี้เขาขายไซส์อะไร ผมซื้อมาหมดทุกไซส์เลย นะครับ ไว้ใช้งาน ไซส์ใหญ่สุดน่าจะเป็นอันนี้นะครับ อันนี้ใหญ่สุด สำหรับเอาไว้แบบ เรือนะครับ ไว้เรือสปีดโบ๊ทหรือว่าเรือตกปลาตกหมึกเรือเล็กๆนะครับ แล้วก็เอาไว้ทิ้งสมออย่างเช่น อันแบบ ใหญ่นิดนึงก็ใหญ่สุดอันอันนี้ก็ได้ประมาณเนี้ยนะครับไซส์เนี้ย ก็เอาไว้สำหรับแบบทิ้งสมอไว้สำหรับกางเต็นท์ได้นะครับ ไว้กางเต็นท์ ถ้าสนใจเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ ที่ ใต้คลิปนะครับคอมเมนต์นะครับ บอกเลยว่าร้านนี้ของดีจริงนะครับ